สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลยูโรของผมวันนี้นะ ไปที่เกม ระหว่างอิตาลีนะครับ พบกับทางด้านของเวลส์นะครับ อิตาลีเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมา สอง เกมนะครับ พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ ดังนั้นเกมนัดนี้เนี่ยเชื่อว่าโรเบโต มันชินีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น หลากหลายตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะเก็บแรงไว้เล่นในนัดน็อกเอาท์มากกว่านะครับ ส่วนเวลเองนะครับ พวกเขาก็มี สี่ คะแนนนะครับ นัดนี้เนี่ยก็สามารถมีการพักผู้เล่นบางรายไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดออกมาให้อิตาลีเหนือกว่าถึง หนึ่ง ชั้นนะครับ ผมมองว่าเกมนัดนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นกันแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ก่อนที่จะจบด้วยผลเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมให้เชียร์ไปที่เวลส์นะครับ เชื่อว่าเกมนัดนี้เนี่ยทั้งสองทีมน่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันไปนะครับ ดังนั้นให้เลือกเชียร์ไปที่เวลส์ครับ
สวัสดีครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาติดตามทีเด็ดฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ กันนะครับ ซึ่งคืนนี้ก็จะเป็นในเกมสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับ วนกลับมาที่เกมในกลุ่ม A นะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวตัดสินแล้วครับว่าใครที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ โดยตอนนี้ที่เข้าแน่ๆก็คืออิตาลีนะครับ เพราะว่าเก็บชัยชนะได้ใน สอง เกมแรกนะครับ ซึ่งอิตาลีจะเจอกับเวลส์ ก็ไม่มีผลละนะครับ ก็จะมีผลก็คือการที่เวลเนี่ยแหละจะมีแต้มกับอิตาลีไหม ส่วนอิตาลีผมคิดว่าเกมนี้คง rotation แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เราก็ผ่านก่อนนะครับ มาดูคู่ที่น่าจะมีผลนะครับ ก็เป็นเกมในกลุ่ม A เช่นเดียวกัน จะเล่นตอน ห้าทุ่มนะฮะ การเจอกันของ ทีมตุรกีพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คู่นี้มีความน่าสนใจมากนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ต่างก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์พวกเขามี หนึ่ง คะแนนจากการเล่น สอง เกมนะครับ ก็คือการเสมอกับเวล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดที่สองเนี่ยแพ้กับอิตาลี ศูนย์สาม เลยนะครับ ส่วนตุรกีเนี่ยสองเกมที่เล่นไปเนี่ยแพ้อิตาลี ศูนย์สาม แล้วก็แพ้กับเวล ศูนย์ประตูต่อสอง เพราะฉะนั้นนะครับ เกมนี้ สาม แต้มถือว่ายังมีความสำคัญอยู่ ไม่แน่มันอาจจะ ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เข้ารอบต่อไปในการเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดก็ได้นะครับทีนี้ดูแฮนดิแคปกันนิดนึงแล้วกันนะครับ คู่นี้เปิดออกมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่เหนือกว่าเกือบครึ่งลูกเลยนะครับ เรียกว่าครึ่งควบลูกนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต่อทางฝั่งของตุรกีนะครับ สำหรับผมนะครับผมมองว่าเกมนี้ออกได้สามหน้าเลย แล้วผมมองว่าตุรกีแม้ว่าจะแพ้มาสองเกมแล้วยังยิงประตูใครไม่ได้ด้วย แต่ผมว่ารูปเกมของพวกเขาเนี่ยมันก็ยังน่าเชียร์อยู่นะครับ ซึ่งการเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นบอลเกรดที่ไม่ได้หนีกันเยอะ ผมคิดว่าตุรกีเอาอยู่ แล้วเกมนี้มีดีพอที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นให้เชียร์ตุรกีครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ